มักซาออกเบิดแล้วนี่
ใช่ค่ะ
อะไร
ไป
พลอย
โน ไม่ โน ไม่ โน ไม่ คนไข้แม่เป็นหยังคือมากวนก่อนอย่างนี้ จับไว้ จับไว้ ไม่ไปแล้ว จับไว้แล้ว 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 ทำไง จะไปทำไง ไป ฮ้อนบ่
ไม่สบาย
ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่
เสียไปไสบัดนี้
โอ้ หนาวอ่ะ หนาว หนาวไหม หนาว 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 หนาว
แต่สิว่าเจ้าบ่เล่นนำมันเลย
เก็บไว้ในใจ จำได้เสมอ พลอยมา พลอย
เอาไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มันคือลิงไปนะ ขายยา
เอา ไผสิขึ้นอีก ไผสิขึ้นอีก
มันคือลิงดาบแดงไปทำขายยา
ออกมา เข้ามา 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 โอ้ย แสบตีน ฮ้อน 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 โอ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อน